สวัสดียามเย็นครับ ช่วงเย็นๆก็มาเดินดูผักคึ่นช่าย Hydroponics นะครับ โอ้ รากขาวจั๊วะเลยครับผม แปลงนี้จะปลูก ประมาณอาทิตย์ กว่าๆนะครับแปลงนี้ แปลงที่เห็นข้างหน้านั้นปลูกก่อนนะครับเนี่ย อันนี้หมายถึงแปลงเล็ก2แปลงนี้ครับไม่รวมแปลงโต อันนี้จะปลูกก่อนแปลงเมื่อกี้นี้ นี่ก็จะ รากยาวกว่า นี่ปลูกได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว ก็มาตรวจดูว่า น้ำบกหรือยัง อาหาร อันนี้ ผักยังเล็กอยู่ก็จะไม่ค่อยเปลืองน้ำจะไม่ค่อยเปลืองอาหารครับอันนี้อยู่ได้ประมาณอีก2วัน ก็เจริญเติบโตดีอยู่ ให้ดูอาหารแปลงนี้ อันนี้ก็จะอยู่ได้อีกประมาณ1วันพรุ่งนี้ เย็นๆก็จะ ค่อยมาเติมอาหาร วันนี้อาหารไม่บกนะครับเลยไม่ได้เติม พรุ่งนี้ได้เติมแน่ พรุ่งนี้อาจจะมาดูวิธีเติมอาหารให้กับ ผักคึ่นช่าย Hydroponics นะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เติม ครับ ก็ ไว้ค่อยมาอัปเดตใหม่นะครับสำหรับแปลงผัก Hydroponics วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ